นักธุรกิจสาวนครปฐมถวาย 300,000 แก้บนหลวงพ่อพูล ช่วยธุรกิจฟื้นยุคโควิด-19 ถวาย 300,000 บาท บนหลวงพ่อพูล สาวนักธุรกิจถวายเครื่องจักรอุตสาหกรรมเผยธุรกิจใกล้ล้มเต็มทีเข้ากราบขอพรให้ลุกได้อีกครั้งจากสังขารเกจิเมืองนครปฐมสุดท้ายงานกลับเงินมาเชื่อเพราะบารมีและศรัทธาช่วยให้รอดพ้นวิกฤตไปได้เจ้าตัวเผยเงินถวายผ่านหลวงพี่น้ำฝนต่อบุญสร้างสำนักสงฆ์ช่วยเหลือสังคมอีกหลายโครงการพร้อมย้ำข้อคิดขยันซื่อสัตย์อดทนรู้บุญคุณคนเดินตามรอยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมนำสติพบทางสว่าง ในวันนี้ที่ศาลาหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนางชนาสิน วงศรีอายุ 56 ปีกรรมการผู้จัดการบริษัทพงกิจจำกัดได้เข้ากราบนมัสการสรีระสังขารหลวงพ่อพูลอดีตเจ้าอาวาสซึ่งปัจจุบันบรรจุอยู่ในโลงแก้วพร้อมกับนำเงินสดจำนวน 300,000 บาทมาแก้บน โดยผ่านพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมพร้อมนำปัจจัยไปร่วมก่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรมหลวงพ่อพูลที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี นางชนาสิน วงศรีอายุ 56 ปีซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทพงกิจบอกว่าที่บริษัทได้ประกอบการในการผลิตเครื่องจักรโรงงานโดยคิดติดตั้งและจำหน่ายมานานโดยมีลูกค้าทั่วประเทศที่ผ่านมาชีวิตมีความสุขมั่นคงสบายดีกระทั่งมาพบกับสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 แพร่ระบาดมานานเกือบ 3 ปีจากงานที่เคยมีทุกเดือนไม่ขาดสายกลับมาถูกยกเลิกทั้งหมด แต่ก็ยังมีลูกน้องที่เป็นช่างฝีมือหลายคนที่ไม่ทราบสถานการณ์ของบริษัทว่าจะขาดสภาพคล่องด้วยความเป็นห่วงจึงได้นำเงินเก็บออกมาใช้และทองคำไปขายเพื่อนำมาเป็นเงินเดือนลูกน้องกว่าเดือนละ 300,000 บาท ตลอดระยะเวลาของการแพร่ระบาด นางชนาสินบอกต่อว่าทุกครั้งที่มีปัญหาธุรกิจตนเองก็จะมานั่งกราบขอพรและมองเพ่งจิตไปที่สังขารของหลวงพ่อพูลเพื่อขอให้ท่านดลบันดาลให้ผ่านวิกฤตซึ่งที่ผ่านมาได้ทุกครั้งกระทั่งช่วงปลายปี 64 ที่ผ่านมาสถานการณ์ของการแพร่ระบาดยังไม่ดีขึ้น ซึ่งตนเองก็ได้กลับมาขอพรและบอกกับหลวงพ่อพูลหากว่าได้งานกลับมาและมีรายได้ที่จะมาสร้างและสามารถพยุง ที่ตั้งหลักได้อีกครั้ง ก็จะขอนำเงินมาถวายหลวงพ่อพูล ผ่านหลวงพ่อน้ำฝนเพื่อให้นำไปทำกิจกรรมงานบุญต่างๆที่วัดไผ่ล้อมได้ทำไว้หลายโครงการ ทั้งนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเริ่มงานลูกค้าได้ทยอยโอนเงินเข้ามาจากที่เคยไม่มีไม่ไหวกลับกลายเป็นว่า3 เดือนที่ผ่านมานั้นมีงานเข้ามามากมูลค่าหลายสิบล้านบาทและกำลังจะเข้างานอีกหลายโครงการ เราเชื่อในบารมีของหลวงพ่อพูลว่าท่านนั้นจะช่วยเราให้มีกำลังใจฝ่าฟันวิกฤตไปให้ได้ อยากเตือนที่แล้วบอกมาบอกลูกค้าบอกว่าจะโอนเงินมาให้แต่ถึงวันรับเงินก็ไม่โอนมาเราก็คิดว่าเราไม่มีเงินแน่ๆแต่ก็ต้องตัดสินใจไปยืมเงินคนรู้จักเพื่อมาจ่ายเงินเดือนให้ลูกน้องเพราะกลัวว่าเขาจะไม่มีเงินไปดูแลครอบครัวซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินมาเมื่อไหร่และก็ได้กราบหลวงพ่อพูลเพื่อให้มีโชคเข้ามาบ้างสุดท้ายก็ได้เข้าเงินเข้ามาจริงๆและได้เงินเข้ามา3 เดือนติดต่อกันก็เท่ากับว่าทำงานทั้งปีของปีที่แล้ววันนี้จึงได้รับเงินเข้ามาถวายหลวงพ่อพูลซึ่งเห็นว่าหลวงพี่น้ำฝนได้มีการพัฒนาวัดไผ่ล้อมและช่วยสังคมได้มากซึ่งธุรกิจประสบความสำเร็จมากอย่างนี้ก็จะทำบุญช่วยสังคมมากยิ่งขึ้นด้วยนางชนาสินได้กล่าวไว้ ทางด้านหลวงพี่น้ำฝนกล่าวว่าอาตมาเห็นโยมมานั่งกราบหลวงพ่อพูลบ่อยครั้งและเป็นศิษย์ที่มีความตั้งใจในการทำงานครบที่เคยได้ให้แนวทางไว้ก็คือขยันซื่อสัตย์อดทนและรู้บุญคุณคน ซึ่งโยมชนาสินก็ปฏิบัติมาโดยตลอดซึ่งอาตมาก็บอกได้ตั้งใจให้อดทนมาตลอดและวันนี้เขาก็ได้ประสบความสำเร็จ และในการจัดงานที่วัดไผ่ล้อมก็ได้บอกบุญให้มาร่วมพิธีทั้งการสวดมนต์การจัดงานบวชฟรีการบวงสรวงต่างๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับการต่อสู้ธุรกิจในช่วงวิกฤตซึ่งในวันนี้ก็ผ่านมาได้ ช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่แพร่ระบาดคนก็มาวัดเยอะโดยมาขอพรจากสังขารหลวงพ่อพูลซึ่งหากนำมันยึดหลักในพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติก็จะได้รับผลอย่างที่เห็นซึ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นจากโยมที่นำหลักธรรมคำสอนของพระองค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับใช้ก็จะให้มีแสงสว่างในชีวิตอย่างแน่นอนครับ News24 สถานีประชาชน ปานิทัศน์ ปานิดา มามีสุขภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน